อ้าวทุกคนครับก็ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะมาเคลียร์ขยะตรงนี้นะครับ เอาไปทิ้งตามสัญญาที่ให้ไว้กับไทยบ้านนอกนะฮะวันนี้ก็จะขนขยะอยู่ด้านนู้นอีกจุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งนะมี2จุดนะครับถุงหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งที่บ่อขยะวันนี้ครับทุกคนอ่ะรอตามกันเลยครับ
ก็วันนี้เป็นวันดีเนาะนะครับที่มานานะมาทำตามคำสัญญานะครับ หลังจากพี่มานาสัญญาไว้กับพี่ไทยบ้านนอกว่าจะเอาขยะไปทิ้งให้รอบนี้นะครับ ก็เลยมาเอา
ครับผม ฮะ
ขยะ
ใช่ครับวันนี้ก็
ตามคำสัญญา
เมื่อวานหาย
นะเมื่อวานหลังจากที่รับปากว่าจะเอาไปทิ้งตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า
ใช่
หาย
เมื่อวานรับแขกอยู่
ครับ
ก็เลยไม่สะดวกก็เลยมาวันนี้แทน
ครับคุณผู้ชมเขาโซเลอะไรกัน
วันนี้ผมเนี่ยคือ
นะครับ หาตัวช่วยมาด้วย
เอาแขกของเรานี่แหละฮะ
เอาแขกผู้มีเกิบของเรามาด้วย
มาช่วยยกขยะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นเราจะนั่งดูแขก
ยกขยะนะครับ
ทำ นะเรายกผลประโยชน์นี้ให้คุณคนเดียวเลยครับผม
เซฟยัน
คือ
เดี๋ยวผมรักษาการกล้องให้ครับ
ไหนเข้ามาแล้วเราต้องใช้เขาให้เต็มที่นะครับเพราะว่า
รักษารักษา
ครับผม
อย่าให้เสียเปล่านะ
รักษายกดิ ยกดิ
เอาเลยครับผม
เอาครับเนี่ย
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเชฟยันมาขนขยะ
เซฟยันพอขยะ
เชฟยันคุณรู้ตัวหรือเปล่าครับผม
ขยะ
ผมเนี่ย เขาว่าผมเป็นอะไรนะขยะเชฟขยะ
วันนี้มันจะเป็นจริงแล้ว
ผมก็เลยมาทำบทบาทให้
วันนี้จะไปจริงแล้วครับ FC
ผม จะทำให้สมกับที่เขาว่า
ที่เขาว่าใช่ไหม
คุณส่องอะไรอ่ะ
ผมสั่งคุณนั่นแหละครับ
ส่องให้ได้นะ
โอเคแจ้ว
คุณต้องถ่ายผมให้ดีเหมือนกล้องคุณดิ
โอ้แจ้วเห็น
<laughs>
ตอนนี้เชฟยัน
ยันเก็บขยะ
กลายเป็นเชฟเก็บขยะไปแล้วนะ
จะเล่าให้ฟัง ก่อนที่ผมจะเป็นเชฟน่ะผมเป็นลูกน้องเขาก่อนเขาใช้สารพัดพิษล้างจานไม่พอเก็บขยะไปทิ้ง
อ่า ครับ
ขยะเสร็จไม่พอนะไขมันที่กะทำอาหารใช่ไหม
ครับ
ไปตักล้างก่อนโอ้โห
เขาเรียกว่าบอดัก
ครับผมนั่นแหละชีวิตผมผ่านตรงนั้นมาผมจึงรู้ว่าผมทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่าง
แต่เขาบอกว่าอันทำไม มีคนคนหนึ่งอะเนาะ ชอบ
ครับ
บอกเราไม่ใช่เชฟถ้าเชฟเขาต้องไปอยู่ใน ภัตตาคารหรือโรงแรมหรูๆ
โว้ยผมไม่ไปถือซาแล้วกระทงกระเทยหรอก
เอาเขาเป็นกระเทยเหรอ
เออ
โอ้ยตายแล้ว
ดู เวลาดู
ตายแล้ว
มันไปกรีดนะผู้หญิงนะกรีดเมียมันเนี่ยหรือว่าผัวมันกรีดไม่เท่าเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออผู้หญิงยังตกใจอ่ะผู้หญิงเนี่ยตกใจผัวเพราะผัวกรีดเออ
เอา ตอน เหรอ
ไม่รู้อยู่กันได้ยังไง ผมงงมาก
ใครเป็นผัวใครเป็นเมียแบบนี้
เออก็ยังว่า หรือว่าจะเป็นทั้งผัวทั้งเมียในร่างเดียวกัน เออก็ยังว่า
ไปเขาทิมขยะเขาบอกเรื่องยังเลย
เดี๋ยวผมกำลังอันนั้นอยู่คุณจะเพิ่งเปลี่ยนเรื่องที <laughs>
เดี๋ยวเขาก็จะมาแวะหาคอยอีก
ให้ผมทำท่ามันก่อน
เอาละเอาทำท่า แจ๋ว
เฮ้ยเลี้ยวถอยหนีแล้ว กลัว
ไปขนขยะ
คน
ผมไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าผมมา เหนื่
เหนื่อย
อยที่จะมาตอบคำถามพวกนี้ เดี๋ยวจังหน่อยมันก็จะมาเล่นข่อยอีก
เออเนาะ
เอา
วันนี้แขก VIP เรามาแล้วยังไม่มาฮัลโหลเก็บ
แขกผู้มีเกิบของเรา
เราจะให้แขกของเรายกขยะขึ้นรถนะทุกคน
ครับผม
ไปลุย
นี่ดูนี่
ดูยัง
มานี่เร็วมาดูเอามานะ โอ้ยมันหนัก โจแม่โจ
เอาไปยังอยู่บนรถได้
เราช่วย เขาเรียกบำเพ็ญประโยชน์
จับเอา
ดีกว่าแบบถ้ามาเห็นเราวันนี้โอ้ย ไปทำอะไรงั้นเขาไม่ได้จ้างเรานะครับเรามาช่วยกัน ใช่ไหม เรามาช่วยกันใช่ไหม โจกินหลายกระโมยกหลายกระโม แข็งแรงเลยมาโจไหม โอ้เห็นไหม ท่านผู้ชมดูเขาทำมือเก็บขยะไหมโอ้ตายว้า โอ้ยดูมือสังเกตมือซูม เอาสองงานตัวเองมาเร็ว มาเลยอีดอก ไว้ขาดกัน
เอามานี่ก็ได้อันนี้มันหนักเอามานี่ก็ได้
เอาเดือเอา
เดี๋ยวถ้าคนว่ามันหนักนะ
เอาโจ้เข้ามาในถุงดำเร็ว
ไปฉันอยากนั่งถังขยะ
คุณนั่นแหละมาอยู่ในถุงดำมาใส่สิ้นเลย
นู่น นู่นไปยกมานู่น
เจ้าถุงดำ
อันนั้นมันขวด
มันขวดนั้นเขาเก็บไปขาย
อ๋ออันนี้เก็บไว้ขายป่ะ
เนี่ยแหละ
ครับ
โจ้ถุงดำตัวจริง
หมดยัง
โจ้ถุงดำ
เออมันขวดที่รีไซเคิลใช่ไหม โอเคงั้นเรา
อันนั้นเขาเก็บไว้ขายโจไว้ขาย
อันนั้นเขาเก็บไว้จำหน่ายแล้วเพื่อเก็บไว้จำหน่ายอย่างเดียว
ครับตอนนี้แสดงว่าขยะเรามีเท่านี้ใช่ไหม
ฮะ
หมดยัง
มันขึ้นมดไว้เถอะ
เออ
ถ้าได้8 นาทีอยู่
โอ้
โอ้ย
ท่านผู้ชมนี่ก็ลบครับ
โจ้เอาถุงมันมาโจ้เอาถุงมันมา
งานเราเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ครบ8
เอามาลดแล้วนะ
เอามาเลย
นาที
เฮ็ดจะได้ละบัดนี้เฮา
โอ้ยเนาะ
เออ
โอ้ยหมดไว้ถ้าขยะนี่ก็ได้
ว้ายขยะหมดแล้วขยะหมดแล้ว
<laughs>
ถ่ายโจ้ถุงดำอยู่นี่
เฮ้ย
โจ้ถุงดำ
โอ้ยโจ้ตั้งนานมาเข้าเอ้ย
โอ้โห
ฮะ
เอาเสียบยันลง เอาหมาลงไปหนึ่งตัว เอาเสียบยันลง
โจลงเอาไปทิ้ง
เชฟยา จับไอ้บักบูมใส่ถุง
บอยตาย
ไอ้บุญนอนลงลงลง
คุณเรียกผมว่าอะไรนะ
บุญนอนลงลง
บุมน้อย
ลงลง
เอิ้นผมบุมน้อยวันนี้แม่โอ้ย
โอ้ ยสัว
ตายแล้ว
อย่าหาเฮ็ด
คุณรู้จักมันด้วยเหรอเนี่ย
เก็บไว้ ลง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 
มาเปลี่ยนชื่อผมเฉยแม่เป็นบุมน้อยวันนี้แม่โอ้ยตายแล้ว
อ่ะนี่ก็หมดแล้วเนาะไม่มีแล้ว
เอาเหมือนแล้วบ่
ยังมา8 นาทีจะพอไป
เอา มันมัดแล้วบ่ขยะนี่มันขึ้นหน่อยแท้ ไม่เห็นอยู่ใส่ว่าอยู่พุ่นเด้
ใส่ใส่
โอ้โห ไกลเลย
โอ้ยตัวเจียวมามันก็สิเลย8 นาทีเนาะมันไกลเนาะ
อันนั้นนะอันนั้นเป็นกระสอบเดียวอันนั้นเป็นขวดนั้นไม่ต้องเอาดอก
ไปเดี๋ยว เออโอเคโอเค
เอาแค่นี้แหละ
แล้วเอาไปทิ้งไหนครับเนี่ย
เฮาก็ย่นไฟขึ้นไปโลดแล้ว
แม่นบ่
จูดในนี่โลดแล้ว
พาไป
เออ
โอ้พาไป เอาไปเททิ้ง
เออเดี๋ยวไปถูกเดี๋ยวไปถูกเดี๋ยวพาไปอยู่แถวบ้านเรา
เนาะ
ที่บ้านพัก
โอ้เราไปแล้วก็เลยไปธุระเลยใช่ไหม
ใช่
เอาไปทั้งอย่างนี้เลย
อย่างนั้น
ไม่ต้องทีมเอาไปแบบนี้เลย
แบบนี้เลย เผื่อมันมีอะไรพอจะกินได้นะคุณในนี้เราไม่รู้อาจจะกินได้
คุยเอา
เราไปกินที่นู่นเลย
อาจจะเป็นของในเนี้ยอาจโจอาจจะซ่อนของดีๆไว้นี้ใช่ไหมโจ เราก็ไปแกะออกไปแยกก่อนว่าอันไหนพอกินได้เราก็เก็บ
<laughs> เออ
<laughs> มีทุกอย่างมันบอก
ปลาร้าพระบิดา
<laughs>
ปลาร้าพระบิดา
เดี๋ยวผมขอถ่ายแถวนี้เขาให้ถ่ายถึงไหนอ่ะ
ก็ถ่ายได้หมดยกเว้น
สะ
นุ่นถ่ายได้ไหม
ได้อยู่
ได้
ได้ผมขอถ่ายเพราะว่าผมถ่ายแล้วผมก็จะไป
วิพากษ์วิจารณ์
<laughs>
<laughs>
จะส่งไหมเพื่อน
เออ
ถ่ายมาใครจะส่งให้เพื่อนโอ้ยอันสมัครจิ้งหรีด เป็นคนขวดจิ้งหรีด เอาถึงแล้วยังเนี่ย ถึงแล้ว <laughs> ถึง8 นาทีแล้วโอ้ยแน่นอนนะเลย
โอเค
ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับกับภารกิจเชฟยันที่อยู่จังหวัดสกลนครดงจำปา
จำปาดง
ดง <laughs> แล้วก็มุกดาหารอยู่เลาะๆแถวนี้นะครับเจอกันทุกคลิปเจอกันกับนายพุทธิ
ครับผม
Channel มานาสตอรี่โจโกโก
จัดไป
เมแกะ
เมกุ
<laughs> เมโกะแล้วโอ้ยได้ยอมีแก่
ขำกลิ้งเลย โจ้ขำกากเลย
bye bye พูดพูด
ครับผมขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ไปทิ้งขยะครับพี่น้องนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ภารกิจขนขยะไปทิ้งในที่สุดก็
ทำตามสัญญาแล้วนะครับเอาขยะไปทิ้งแล้วครับทุกคน
สำเร็จ
อุ้ยตายผมไม่ได้โกรธแม่
สำเร็จแล้วเนาะ
เอาบอก